ตอนที่ 4 เส้นแบ่งเริ่มเบลอ ความขัดแย้งระหว่างอุศริสาและฟามัชชินีกลายเป็นเรื่องปกติในสเตนลาริส ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง และทุกคนก็เลือกที่จะมองข้ามไปจนกระทั่งโรงเรียนประกาศจัดการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการประจำปีหัวข้อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวรรณคดีไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟามัชชินีถนัดเป็นพิเศษ ฟามัชชินีตัดสินใจลงแข่งขันคนเดียว เพราะเธอต้องใช้โอกาสนี้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เธอไม่ได้เข้ามาที่นี่เพราะโชคช่วย เธอใช้เวลาหลังเลิกเรียนทั้งหมดกับการท่องหนังสือ และทำข้อสอบเก่า จนในที่สุดวันแข่งขันก็มาถึง ในห้องประชุมใหญ่นักเรียนทุกคนต่างลุ้น ระทึกไปกับการตอบคำถามของผู้เข้าแข่งขันฟามัชชินี ทำได้ดีเกินคาดเธอตอบคำถามได้ทุกข้ออย่างแม่นยำ และรวดเร็วไม่ว่าคำถามจะยากแค่ไหนเธอ ก็สามารถตอบได้อย่างน่าทึ่งเสียงปรบมือดังเกรียวกราว เมื่อเธอตอบคำถามสุดท้ายได้อย่างถูกต้อง และคว้าชัยชนะไปได้อย่างง่ายดาย อุศริสานั่งมองภาพนั้นจากแถวหลังสุดใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉย แต่ในใจกลับรู้สึกหงุดหงิดอย่างประหลาด ทำไมยายเด็กนี่ถึงทำได้ดีขนาดนั้นวะ เธอรู้สึกราวกับว่าความสามารถของฟามัชชินีกำลังบดบังความโดดเด่นของเธอที่ทุกคนเคยมองเห็นมันไม่ใช่แค่ความไม่พอใจ แต่มันคือความรู้สึกขุ่นเคืองที่ไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิง หลังจบการแข่งขันฟามัชชินีเดินถือถ้วยรางวัลออกมาจากห้องประชุม ด้วยรอยยิ้มที่สดใส แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินผ่านห้องน้ำหญิงอุศริสาก็เดินสวนมา และมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชากว่าครั้งไหนๆ เก่งนี่อุศริสาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านด้วย เธอไม่ต้องมาพูดประชดประชันหรอก ฟามัชชินีตอบกลับอย่างไม่ยอมคน อุศริสายิ้มมุมปาก และเบียดตัวฟามัชชินีเข้ามุมกำแพงจนอีกฝ่ายไม่สามารถหนีไปไหนได้ พูดประชดประชัน ฉันพูดเรื่องจริงต่างหาก มือของอุศริสายกขึ้นหมายจะผลักถ้วยรางวัลในมือฟามัชชินีให้ร่วงลงพื้น แต่ในจังหวะที่มือของเธอสัมผัสกับถ้วยรางวัลแสงสะท้อนจากกระจกก็ทำให้เธอเห็นใบหน้าของฟามัชชินีที่ดูหวาดกลัวเล็กน้อยอุศริสาชะงัก และรู้สึกปั่นป่วนในใจเธอเกลียดความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่อยากจะแกล้ง อยากจะทำให้ฟามัชชินีเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเห็นแววตาหวาดกลัวของอีกฝ่าย เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน อุศริสากำลังจะดึงมือกลับแต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาพอดี และดันฟามัชชินีจนเซ เกือบจะล้มถ้วยรางวัลในมือเธอหลุดออกจากมือ และกำลังจะตกลงบนพื้น ฟามัชชินีกำลังจะกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่จู่ๆอุศริสาก็ใช้มืออีกข้างคว้าถ้วยรางวัลเอาไว้ได้ทันก่อนที่มันจะหล่นลงไปแตก ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างช็อกไปตามๆกันแม้ แต่อุศริสาเองก็ดูเหมือนจะตกใจกับสิ่งที่เธอเพิ่งทำไปฟามัชชินีเองก็มองเธอด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเธอถึงได้ช่วยไว้ อุศริสา กิติยาซึ่งเพิ่งเดินมาถึงหน้าห้องน้ำเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอทำอะไรนะ อุศริสาไม่ตอบเธอทำเพียงแค่ยื่นถ้วยรางวัลคืนให้ฟามัชชินี ด้วยท่าทีหงุดหงิดก่อนจะเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว กิติยามองฟามัชชินีอย่างสงสัย ก่อนจะหันไปมองแผ่นหลังของอุศริสา ที่กำลังเดินจากไปอย่างปั่นป่วนในใจของกิติยาเต็มไปด้วยคำถาม อุศริสาไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งฟามัชชินี หรือฉันคิดไปเอง ในขณะเดียวกันอุศริสาที่เดินมาหยุดพักที่ระเบียงทางเดิน ก็สบถออกมาด้วยความหงุดหงิดเธอใช้มือทุบกำแพงเบาๆ ทำไมถึงช่วยยายเด็กนั่นวะ เธอเริ่มสงสัยในความรู้สึกตัวเองแล้วว่าทำไมเธอถึงรู้สึกหงุดหงิดที่เห็นฟามัชชินีทำได้ดีหงุดหงิดที่เห็นอีกฝ่ายจะเจ็บปวดแต่กลับช่วยเธอไว้โดยไม่ตั้งใจ เส้นแบ่งระหว่างความเกลียดและความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในกำลังเริ่มเบลอลงแล้ว โปรดติดตามตอนที่ 5 จุดแตกหักเล็กๆ